บี เอ อาร์ อี อ่านว่าแดแปลว่ากล้า พวกหนูจะกล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าปฏิเสธกล้าบอกปัดกล้าเดินหนี ยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีไม่เอาไม่เอา คุณครูแดสอนหนูให้รู้เท่าทัน ยาเสพติดนั้นบ่อนทำลายชาติศาสนา ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ทดลองไม่คบหา พวกเสพยาพวกค้ายาทำลายชาติไทย พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีภูมิคุ้มกันมีสติมีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี หยุดค้ายาหยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล
แต่เป็นเด็กดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ก็จะไม่เอา เหล้าก็จะไม่ดื่ม ยาบ้าก็จะไม่ขาย สปายก็จะไม่เอา
วิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด
เป็นเด็กดี เด็กชายเป็นเด็กดี
หยุดผลิตหยุดค้ายาหยุดเสพได้ไหม
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ก็จะไม่เอา
พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล
ครูแดผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียนให้รู้รักสามัคคีภาคเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ห่างไกลตามชายแดนถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด ขอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์ มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจร่วมออกตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสแค่หวังวาดอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ครูแด่ครูแด่ครูแด่ คือเพื่อนแท้ร่วมทางสร้างชาติไทยให้มั่นคง ครูแดผู้เผยแพร่ความรู้ เปิดประตูอบรมเด็กนักเรียนให้รู้รักสามัคคีภาคเพียรมีชีวิตห่างไกลยาเสพติด ครูแดอยู่ห่างไกลตามชายแดนถึงแรนแค้นอย่างไรไม่เคยคิด ขอเพียงเขาและเธอลูกศิษย์ มีชีวิตที่เป็นไทยสมบูรณ์ ครูแดแนวแน่แก้ปัญหา ด้วยปัญญาความรักอบอุ่น ใจกล้าหาญเสียสละเป็นทุน หนุนแนวทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาเป็นครูผู้มีหัวใจตำรวจร่วมออกตรวจมุ่งหน้าไปรับใช้ชาติเติมความฝันให้เด็กน้อยด้อยโอกาสหวังว่าอนาคตอันสดใส ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง มุ่งไปถึงด้วยจิตใจอันแน่วแน่ ในภารกิจตอบแทนแผ่นดินแม่ ตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ประเทศไทยต้องห่างไกลยาเสพติด พาชีวิตเยาวชนให้พ้นภัย คือภาระของพวกเราตำรวจไทย สวมหัวใจครูผู้กล้าครูแด ไกลกันดารไม่เคยหวั่นไม่พลันพรึง